สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้สาลี่มาทำของที่ใช้หมดแล้วนะคะ แล้วก็ของในเทปวิดีโอนี้จะเป็นพวก body care กับ skin care จะไม่มีพวกผลิตภัณฑ์ทำผมนะ เพราะว่าเดี๋ยวสาลี่ตั้งใจจะมาอัปเดตผลิตภัณฑ์บำรุงผมนะคะ แล้วก็จะมีของพวกนั้นพูดอยู่ด้วยในเทปวิดีโอนั้นก็เลยแยกกัน เทปวิดีโอนี้มาดูผลิตภัณฑ์บำรุงตัวแล้วก็หน้ากัน มีตัวใหม่ๆน่าสนใจหลายตัว แล้วก็มีบางตัวที่สาลี่ใช้มาอย่างต่อเนื่องยาวนานมากเลยนะคะ มาเริ่มที่ Body Care กันก่อนนะสาลี่จะหยิบตัวนี้ขึ้นมาพูดก่อนละกันนะคะ ตัวนี้เป็นของ Beauty Buffet ค่ะ แล้วก็สาลี่เนี่ยชอบแบบสับสนมากเลยระหว่าง Beauty Buffet กับ Beauty Cottage เนื่องจากว่าร้านอยู่ใกล้ๆกันด้วย แล้วก็เป็นบริษัทในเครือเดียวกันนะคะ ตัวนี้เนี่ยมาจาก Beauty Buffet นะคะ แล้วก็เป็น Hokkaido Milk Shower Cream ตัวนี้เขาจะมีตัว Body Lotion ด้วยนะ แต่ว่าตัวนั้นเนี่ยสาลี่ยังไม่ได้ใช้ กว่าจะใช้ตัวนี้หมดนานมากเลยค่ะ เพราะว่าได้มา เจ็ดร้อยมิลลิลิตร นะ ตัวนี้เนี่ยแบรนด์ให้มา จะบอกว่าพอเห็น packaging แบบนี้หน้าตาเป็นนมนมแบบนี้ เวลาใช้ไม่มีกลิ่นนมเลย ไม่มีเลยสักแอะเดียวนะคะ เป็นกลิ่นสบู่ธรรมดาเลยนะคะ แล้วก็ตัวนี้เนื้อมันก็โอเคนะ แต่ว่าเนื่องจากว่ามันไม่ได้มีกลิ่นอะไรเลย เป็นกลิ่นสบู่ธรรมดาสาลี่คงไม่ได้ซื้อมาใช้ต่อนะคะสำหรับเจ้าตัวนี้นะ ใครที่เห็น packaging แล้วรู้สึกว่าเออเนี่ยคงจะเป็นกลิ่นนมแน่เลย ไม่ใช่นะ แต่ว่าถ้าเกิดใครที่ไม่มายเรื่องเป็นกลิ่นสบู่ธรรมดา ตัวนี้ก็ได้มาเยอะ เจ็ดร้อยมิลลิลิตร ขวดใหญ่เบิ่มเลยนะคะ ถัดมามาถึงจากแบรนด์นี้กันบ้างนะ Imperial Leather นะคะ ใช้หมดไปแล้ว สอง ขวดนะ อันนี้ทางแบรนด์ก็ให้มาอีกเช่นกันนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นตัว พรีเมียมของเขานะคะ น้ำจะเป็นน้ำเจลใสๆ แล้วก็ตัวนี้ผลิตที่ ยู เค ด้วยสาลี่เนี่ยใช้หมดไป สอง กลิ่น กลิ่นแรกเนี่ยจะเป็น Rose Water กับ Sandalwood นะคะ ซึ่งอันนี้สาลี่ชอบมากเลย ใครที่ชอบกลิ่นโคโลนผู้ชายอ่อนๆนะ น่าจะชอบกลิ่นนี้นะคะ อีกอันนึงที่สาลี่ใช้หมดไปก็จะเป็น Jasmine ลิ้นจี่ Peony นะคะ ก็หอม จะบอกว่าลายนี้หอมทั้งหมดเลย แล้วก็เป็นตัวที่หอมอ่อนๆ ไม่หอมมากจนเกินไป ซึ่งสาลี่ชอบ เพราะบางทีเนี่ยใส่น้ำหอมมากจนเกินไป ห้องน้ำสาลี่ก็เล็ก กลิ่นมันก็ฉุนตีกันอยู่ในห้องน้ำ แล้วแบบบางทีเกิดอาการเวียนหัวได้ สาลี่ชอบกลิ่นอันนี้ที่มันเป็นกลิ่นอ่อนๆนะคะ แล้วก็เนื้อนุ่ม ฟองไม่ค่อยเยอะมาก ซึ่งสาลี่ก็ชอบอีก เพราะบางทีฟองเยอะมากกว่าจะล้างออกก็นานเหมือนกัน แต่ว่าอันนี้ฟองกำลังดีนะคะ แล้วก็เนื้อนุ่ม เนื้อคล้ายๆกับพวก shower cream shower gel ของ counter brand เลยนะคะ อันนี้สาลี่ชอบ แล้วก็ถ้าเป็นไปได้สาลี่จะไปซื้อมาใช้ต่อ ตัวนี้เนี่ยสาลี่ไปเช็คที่บูธนะ เขาบอกว่ามันมีขายที่บูธนะคะ แล้วก็สาลี่พยายามจะไปเช็คราคาว่ามันเท่าไหร่ หาไม่เจอไปมาสองสามบูธแล้วหาไม่เจอนะ แต่ว่ามีน้องคนดูของสาลี่เนี่ยคอมเมนต์มาบอกว่าเออตัวนี้บางทีมันจัดโปรโมชั่นอยู่ที่ เก้าสิบเก้า บาท ซึ่งสาลี่ถือว่าราคาโอเคได้มาอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบมิลลิลิตร แล้วเป็นเจลอาบน้ำที่ค่อนข้างจะมีคุณภาพนะ ชอบแนะนำให้ไป ลองซื้อใช้กันนะคะ ตัวถัดมาเป็นคู่นี้นะคะเป็น Body Lotion กับ Shower Cream นะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยเป็นของ Beauty Buffet เช่นกันนะ ทางแบรนด์ก็จะส่งมาให้ ส่วนใหญ่แล้วอันที่เป็นจาก Beauty Buffet หรือ Beauty Cottage เนี่ย ทางแบรนด์จะส่งมาให้ทั้งนั้นเลยนะคะ แล้วก็ส่วนใหญ่จะมีคนส่งเจลอาบน้ำครีมอาบน้ำหรือว่า Body Lotion พวกนี้มาให้เยอะแต่ว่าน้อยมากเลยอะที่จะส่งพวก hair care ผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับผมนะ โอเค ลายนี้เนี่ยเป็นลาย Royal Bouquet นะคะ แล้วก็สีม่วงเนี่ยจะเป็นกลิ่น Sexy and Secret นะ ก็ชอบอะรุ่นนี้สาลี่รู้สึกว่ามันทำออกมาได้คล้ายแล้วก็ใกล้เคียงกันกับเจ้าตัว Victoria's Secret มากๆเลยนะ กลิ่นอาจจะไม่เข้มข้นเท่ากับของ Victoria's Secret นะคะ ซึ่งบางคนอาจจะชอบก็ได้เพราะว่าสาลี่เคยพูดไปแล้วว่ากลิ่นของ Victoria's Secret บางอันเนี่ยมันค่อนข้างจะใส่น้ำหอมไปเยอะ แล้วเวลาเราฉีดน้ำหอมมันก็ตีกันนะคะ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นกลิ่นอ่อนๆนะคะ เวลาทาเราก็ได้กลิ่น แต่ว่าสักพักหนึ่งกลิ่นมันก็จะหายไปเวลาที่เราไปฉีดน้ำหอมเนี่ยมันก็จะไม่เกิดอาการตีกันขึ้นนะคะ ซึ่งสีม่วงก็เป็นอีกกลิ่นหนึ่งที่ค่อนข้างหอมใช้ได้ อันนี้สาลี่ชอบ ถ้ามีโอกาสสาลี่จะซื้อมาใช้อีกนะ แล้วก็แนะนำให้เพื่อนๆไปลองใช้กัน พูดถึง body lotion กันสักนิดนึง body lotion เนี่ยสาลี่ว่ามันเน้นเรื่องความหอมนะ ใครที่มีผิวแห้งมากอาจจะรู้สึกว่ามันชุ่มชื้นไม่เพียงพอ แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครที่มีผิวมันผิวผสมอะลองตัวนี้แล้วน่าจะโอเคระหว่างวันนะคะ แต่ว่าในช่วงหน้าหนาวสาลี่ก็ยังรู้สึกว่าความชุ่มชื้นมันน้อยไป แต่ว่าใช้ตอนช่วงหน้าร้อนอะไรอย่างเงี้ยน่าจะเป็นเนื้อที่เบาสบาย แล้วก็ทาได้ค่อนข้างง่าย ซึมง่ายด้วยตัวนี้นะคะ มาถึงเจ้าตัวนี้กันบ้างนะคะ Jergens กระปุกนี้กลางมากเพราะว่าอยู่ในห้องน้ำนานมากแล้วนะคะ ใช้หมดสักพักหนึ่งแล้วตัวนี้เป็น Jergens Age Defy Lotion Body Lotion ค่ะ แล้วก็ตัวนี้เนี่ย สี่ร้อยมิลลิลิตร ด้วยกัน ขวดใหญ่มากเลย กว่าจะใช้หมดก็ค่อนข้างนานนะคะ ในเรื่องของความชุ่มชื้น Jergens เนี่ยก็ไม่เป็นรองใครอยู่แล้ว ใครที่ยังไม่เคยใช้ลองเดินไปที่ซูเปอร์มาร์เก็ตค่ะ ราคามันค่อนข้างจะจัดอยู่ในเกณฑ์ใช้ได้ ถือว่าให้ความชุ่มชื้นค่อนข้างดี เนื้อเบาสบาย ทาแล้วก็ซึมเร็วนะคะ ใครที่กำลังมองหาอะไรที่เบาๆเนี่ยสาลี่แนะนำเป็นตัวนี้เพราะว่ามันให้ความชุ่มชื้น ซึ่งเขาก็มีหลายสูตรด้วยกัน เดี๋ยวสาลี่เนี่ยจะไปลองซื้อสูตรอื่นๆมาใช้นะคะ ว่ามันเป็นยังไงบ้าง สูตรนี้เนี่ยสาลี่รู้สึกว่ามันก็โอเค จริงๆแล้วสูตรนี้เขาช่วยในเรื่องของการกระชับผิวนะคะสำหรับคนที่มีอายุค่อนข้างเยอะสาลี่ทาไปแล้วก็รู้สึกโอเคอะแต่ในเรื่องของความชุ่มชื้นสูตรอื่นๆ น่าจะชุ่มชื้นมากกว่านี้นะ ถ้าเปรียบเทียบกับสูตรสีเขียวที่สาลี่เคยใช้สาลี่ว่าสีเขียวนั่นชุ่มชื้นมากกว่านะ แต่ว่าอันนี้ก็ใช้ได้ใช้ดีนะคะ ลองดูแล้วกันแต่ละสูตรมันก็เหมาะสำหรับผิวที่แตกต่างกันออกไป ลองเลือกดูให้เหมาะกับสภาพผิวของตัวเอง แต่ว่าอันนี้สาลี่แนะนำให้ลองซื้อใช้กันนะ ตัวถัดมานะคะมาจากแบรนด์ Custy นะคะ ตัวนี้เป็น Custy Cherry Blossom Shower and Bath Gel เราสามารถใช้เป็น Shower Gel ก็ได้หรือว่า Bath Gel ก็คือเทไปในอ่างอาบน้ำของเราก็ได้นะคะ ตัวนี้ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเห็น เนื้อของมันจะแบบโหเวอร์วังอลังการมาก เขาบอกเลยว่ามันผสมกลีบดอกไม้จริงเข้าไป แล้วสาลี่เคยเอามาโชว์ในเทปวิดีโอเฮ้ยมันสวยจริงๆ มันเหมือนเจลอาบน้ำ high-end เลยนะคะ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยอยู่ที่ ห้าร้อยมิลลิลิตร ราคาอยู่ที่ประมาณ สามร้อยกว่าบาท ถ้าสาลี่จำไม่ผิด ตัวนี้เนี่ยแบรนด์ให้มาแต่ว่าสาลี่เล็งๆว่าจะไปซื้อเพิ่ม มันขายอยู่ที่ร้าน Stardust ค่ะสาลี่เคยเห็น ร้านอื่นสาลี่ไม่แน่ใจไม่แน่ใจว่าที่ Eve and Boy มีไหมนะคะ แต่ว่าเห็นขายที่ Stardust นะคะ ถือว่าราคาดีอ่ะ ห้าร้อยมิลลิลิตร แล้ว สามร้อยกว่าบาท เนื้อเจลนุ่มแล้วก็ คือดีงามอ่ะ อันนี้บอกเลยนะคะ หลายๆคนอาจจะได้เห็นบ้างแล้ว มีวิดีโอสปอนเซอร์ออกมาบ้างแล้ว แต่ว่าสาลี่เนี่ยเขาส่งมาให้ใช้เฉยๆ แล้วก็ใช้แล้วก็ปลาบปลื้มนะ อันนี้เดี๋ยวจะไปซื้อต่อ มันจะมีหลายกลิ่นด้วยกัน มีสีเหลือง ตัวนี้เป็นสีชมพู แล้วก็จะมีอีกกลิ่นหนึ่งสาลี่ไม่แน่ใจกลิ่นอะไรนะคะ มีทั้งไซส์ทดลองแล้วก็ไซส์ใหญ่ เพื่อนๆลองดูก็ได้สาลี่ว่ามันโอเคมากเลยสำหรับเจ้าตัวเนี้ย มีสครับอยู่หนึ่งตัวในเทปวิดีโอนี้นะคะ เป็น Body Scrub จาก Bath and Body Works นะคะ ตัวนี้เนี่ยเดี๋ยวอาจจะต้องไปอยู่ในเทปวิดีโอรู้อย่างนี้ไม่ซื้อดีกว่านะคะ เพราะว่าเนื้อมันมันมากเลยอะ่ะ เป็นสครับเนื้อที่แบบ ผสม oil มันๆไปเยอะ ซึ่งสาลี่คิดว่ามันเยอะจนเกินไป การผสม oil เข้าไปในเนื้อสครับถือว่าเป็นเรื่องดีนะ เพราะ oil มันก็บำรุงผิวนะคะ เวลาที่เราสครับผิวเนี่ย ผิวอาจจะแห้ง ฉะนั้นเวลาที่มีส่วนผสมของ oil เข้ามาบำรุงตอนที่เราสครับไปเนี่ยมันค่อนข้างดี แต่ว่าเจ้าตัวนี้ใส่ oil เยอะมาก แล้วก็เป็น oil แบบ มันๆ เป็น oil แบบที่ไม่ซึมเข้าไปในผิวอะค่ะ ฉะนั้นเวลาที่ใช้มันจะรู้สึกแบบเฮ้ย นี่เราพอกน้ำมันพืชอยู่หรือเปล่าเนี่ย แล้วก็ล้างออกยากมากนะคะ เวลาที่ล้างอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยสาลี่รู้สึกว่าเฮ้ยมันยังมันๆลื่นๆ มันไม่ใช่ความรู้สึกที่ดีสักเท่าไหร่ ขนาดสาลี่ล้างต่อด้วยเจลอาบน้ำยังแทบจะไม่ออกเลยอะค่ะ แล้วก็รู้สึกว่าไม่ดีอะเออ อันเนี้ยกว่าจะใช้หมดได้นี่สาลี่แบบ หนักใจเหมือนกันนะคะ ตัวที่สาลี่มีเนี่ยเป็นกลิ่น French Vanilla and Honey นะคะ ไม่แน่ใจว่ากลิ่นอื่นเป็นแบบนี้ไหมนะ แต่อยากให้เพื่อนๆระวังเอาไว้นะคะสำหรับตัวสครับตัวนี้จาก Bath and Body Works นะ มาพูดกันถึง Origin Lime Ginger นะคะ ก็คือ Lime King นั่นเอง เซตนี้เป็นเซต Holiday ที่สาลี่ได้มาตั้งแต่ปีก่อนนู้นนะคะ แล้วก็ใช้หมดแล้วจริงๆไม่อยากให้หมดเลย พยายามใช้ละเมียดละไมอยู่นั่นแหละ ใช้ทีละนิดนะคะ เพราะว่าเนื้อดีมากแล้วก็คือมันดีมากอะไม่อยากให้มันหมดอะเพราะว่าราคามันก็ค่อนข้างสูงเนอะไซส์จริงนะคะ ตัวนี้เป็น Origin Ginger Souffle Whip Body Cream นะคะ เฮ้ยเนื้อดีมากตัวเนี้ย มันแบบเวลาทาไปนะ มันเหมือนเอาน้ำมาลูบผิวเลยอะแล้วมันก็แบบชุ่มชื้นมาก แล้วก็กลิ่นแบบว่าหืม ชื่นใจสำหรับกลิ่นนะสาลี่สรุปได้ว่ามันคล้ายๆกับเจ้าตัวเจลลี่โคโคโคล่าที่มันจะแบบซ่าๆนิดนึงอ่ะเป็นกลิ่นประมาณนั้นเลยแล้วก็แบบหอมสดชื่น ชอบชอบมากเลยอ่ะลายเนี้ยถ้าเกิดว่ามีเงินเหลือๆนะสาลี่จะไปซื้อมาใช้อีกเพราะว่าราคาจริงมันก็ค่อนข้างจะแพงนะคะแต่ว่าใช้แล้วชอบเป็นความรู้สึกที่ดีเวลาที่ใช้กลิ่นหอมแล้วก็เนื้อดีอย่างที่บอกว่าตอนทามันแบบว่าเหมือนเอาน้ำมาลูบกับผิวเลยอ่ะมันซึมเร็วมากตัว body cream ของเขาเนี่ยแล้วก็เบามากนะคะแล้วก็สำหรับตัว body wash ของเขาเนี่ยสาลี่ก็คิดว่าเนื้อดีนะคะแต่ว่าปกติแล้ว body wash เนี่ยสาลี่ซื้ออะไรมาใช้ก็ได้ไม่ค่อยได้เน้นว่าจะต้องเป็นแบบ counter brand ราคาแพงๆเพราะว่าเราเอามาล้างตัวแล้วเดี๋ยวมันก็ออกไปแล้วมันไม่ได้อยู่บนผิวของเรานานจนกระทั่งคุณค่าต่างๆมันซึมเข้าไปนะคะฉะนั้น body wash ตัวนี้ถือว่าโอเคเนื้อดีจริงๆแล้วเนื้อดีมากแต่ว่าถามว่าให้สาลี่ซื้อต่อไหมก็คงไม่ถ้าให้เลือกได้จะซื้อเป็น body cream ซะมากกว่าแต่ถ้าเกิดว่าใครเงินเหลือจะซื้อมาใช้ทั้งลายเลยก็ไม่ว่ากันนะคะแล้วก็ตัวสุดท้ายเนี่ยเดี๋ยวสาลี่ไปซื้อไซส์จริงแน่นอนเพราะว่าชอบมากเลยเป็น Ginger Essence นะคะแล้วก็ตัวนี้เนี่ยได้มา ห้าสิบมิลลิลิตร เขาไม่ขายนะไซส์เนี้ย ห้าสิบมิลลิลิตร ที่เมืองไทยนะไม่แน่ใจว่า Duty Free มี ห้าสิบมิลลิลิตร ไหมแต่ว่าที่เมืองไทยเท่าที่รู้ไซส์นี้ไม่มีขายจะมีไซส์ใหญ่เลยนะคะแล้วก็ดีมากเลยอะเวลาอาบน้ำเสร็จสาลี่ก็จะมาฉีดตัวเนี้ยแล้วมันจะให้ความรู้สึกแบบสดชื่นมากรู้สึกตื่นมากแล้วหลังจากนั้นสาลี่จะไปฉีดน้ำหอมอะไรก็ได้ทุกกลิ่นเลยมันก็เข้ากันหมดมันก็ไม่ตีกันอะเออมันดีงามมากเลยตัวเนี้ยชอบชอบเรื่องที่เกี่ยวกับ body อีกเรื่องนึงแต่เป็นเรื่องของการกำจัดขนนะคะตัวนี้เนี่ยเป็นที่โกนขนสาลี่เอามาไว้โกนขนจักแร้นะคะเป็นของ Venus นะแล้วก็เป็นรุ่นเอ่อ Simply เป็นสามใบมีดด้วยกันสาลี่ชอบรุ่นนี้สาลี่เคยซื้อรุ่นสี่ใบมีดมาแล้วรู้สึกไม่ชอบเลยรู้สึกมัน มันไม่รู้สิใช้ไปแล้วมันไม่สบายจักแร้หรือหรือว่ายังไงไม่รู้แต่ว่าสามใบมีดเนี่ยเออชอบถ้าเกิดว่าใครกำลังมองหาที่โกนขนจักแร้ก็ลองดูรุ่นนี้นะคะสาลี่ว่ามันใช้ได้แล้วก็ใช้ดีทีเดียวก่อนที่เราจะไปดูสกินแคร์กันนะคะสาลี่จะพูดถึงตัวนี้ก่อนนะคะเป็นยาสีฟันหลุดมาหนึ่งอันในเทปวิดีโอนี้นะคะจริงๆแล้วสาลี่ไม่รู้เลยว่ามันยี่ห้ออะไรแต่หน้าตาเป็นอย่างนี้คาดว่าคงจะมาจากที่ญี่ปุ่นสาลี่รู้สึกว่าเฉยๆยาสีฟันยี่ห้อนี้นะคะไม่แน่ใจว่าในโลกออนไลน์เขาพูดถึงกันมากมายขนาดไหนแต่ว่าตัวนี้สาลี่เฉยๆนะคะใครไปญี่ปุ่นจริงๆไม่ต้องซื้อกลับมานะที่บ้านเรามีอะไรที่ดีกว่านี้เยอะสาลี่ว่านะคะตัวนี้ก็ผ่านไปถัดมามาดูสกินแคร์ที่อยู่ในตะกร้าอันนี้ค่ะมีหลายตัวอยู่เหมือนกันนะคะสาลี่จะเริ่มจากอันบนนี้ก่อนเลยละกันเป็น sheet mask นะคะไล่กันไปเลยอันนี้เนี่ยเป็น sheet mask ของ Innisfree นะคะมีอยู่ด้วยกันสองกลิ่นสองสูตรนะคะสูตรแรกเป็น Canola Honey Hydrogel Mask นะคะแล้วก็อันนี้เป็น Berry Hydrogel Mask ซึ่งรุ่น Hydrogel Mask เนี่ย มันจะเป็นแผ่นมาร์คคล้ายๆกับเป็นเจลลี่นะ แล้วก็แปะลงไปบนผิวหน้า รุ่นนี้จะราคาแพงกว่ารุ่นธรรมดานิดนึง รุ่นธรรมดาจะราคาอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบ บาท แต่ว่าอันเนี้ย สาลี่จำราคาแน่ๆไม่ได้ แปดสิบเก้าสิบ บาทหรือไงเนี่ยค่ะ ใช้ไปแล้วก็ดี แต่ว่าถ้าถามว่ามันดีมากกว่าไอ้รุ่น ห้าสิบ บาทไหมบอกไม่ได้ นะ จริงๆแล้วพวก sheet mask แบบนี้มันเน้นในเรื่องของความชุ่มชื้นมากกว่า ถ้าเกิดว่า เราซื้อแผ่นละห้าสิบบาทมาสองแผ่นเท่ากับอันนี้หนึ่งแผ่นใช้ได้ครั้งเดียว มันแบบอืมไม่รู้สิสาลี่เนี่ยคงจะกลับไปซื้อแผ่นละห้าสิบบาท แต่ถ้าเกิดว่ามีเงินเหลือๆก็ซื้ออันนี้มาลองใช้ดู เพราะมันก็ถือว่าโอเคเหมือนกันนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดใคร budget น้อยๆแผ่นละห้าสิบบาท ถือว่าโอเคแล้วสำหรับ Innisfree อ่ะพูดถึงแผ่นละสิบบาท มีโชว์อยู่ด้วยกันทั้งหมด สาม สูตรของ Innisfree นะคะ ชอบหมดทุกสูตรเลย พูดง่ายๆแบบนี้ละกันนะคะ มีสูตรกีวี สูตรสตรอเบอรี่ แล้วก็สูตรกุหลาบนะคะ สูตรกุหลาบนี่กลิ่นหอมแบบผ่อนคลายมาก ปกติสาลี่อย่างที่ทุกคนรู้ไม่ชอบกลิ่นกุหลาบ แต่ว่าเฮ้ยกลิ่นกุหลาบอันนี้มันหอมแบบ แบบ English Rose มากอะ่ะ เออ ชอบชอบชอบนะคะ แล้วก็กีวีนี่สาลี่ตอนแรกนึกว่าจะแย่ๆนะ แต่ว่าใช้ไปก็ถือว่าโอเค สตรอเบอรี่นี่ก็ชอบหมดแหละ ชอบหมดทุกกลิ่นนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นของ Nature Republic ลายนี้ก็เป็นลายที่แพงกว่ารุ่นธรรมดานิดนึงนะคะกระเถิบขึ้นมาแผ่นละร้อย ร้อยกว่าบาทอะร้อยหกสิบหรือไงเนี่ยแหละ แล้วมันก็จะมีโปรโมชั่นซื้อสองแถมหนึ่ง อันนี้เป็นสูตรมองมอริก้ามอรินกาหรือไงเนี่ยค่ะ แล้วก็น้ำมาร์คของเขาจะเป็นน้ำแบบครีมครีมนิดหนึ่งนะคะ ก็ถือว่าให้ความชุ่มชื้นดีนะคะ แล้วก็แผ่นมาร์คเฮ้ยสาลี่เก็บไว้ด้วย แผ่นมาร์คเขาจะเป็นตะข่ายแบบนี้ นี่ เป็นตะข่ายบางๆแบบนี้นะคะ เห็นไหม นะ ก็ถือว่าใช้ได้แล้วก็แผ่นมาร์กเนี่ย เขาเรียกว่าครอบคลุมแล้วก็แนบไปกับหน้าได้ค่อนข้างดีนะคะ แต่ว่าราคามันก็ค่อนข้างสูงอะ่ะ จริงๆซื้อแผ่นธรรมดา รุ่นธรรมดาที่ซื้อ สิบ แผ่นแถม สิบ แผ่นแบบนั้นมาก็ถือว่าโอเคนะ อีกยี่ห้อหนึ่งยี่ห้อเจ้าประจำนะคะ อาจจะเห็นกันบ่อยๆ My Beauty Diary อันนี้ตัวที่สาลี่ใช้หมดก็จะเป็น Caviar Mask อันนี้ชุ่มชื้นมาก ถ้าพูดถึงเรื่องของความชุ่มชื้นนะ แล้วก็ตัวรุ่น Apple เนี่ยสาลี่ใช้หมดไป สอง แผ่นนะคะสำหรับสูตร Apple เนี่ยจะเป็นสูตร Brightening แล้วก็ Clarifying ก็คือทำให้ผิวมันเคลียร์ขึ้นนะคะ แล้วก็ทำให้มัน brightening ก็คือกระจ่างใสมากยิ่งขึ้น เฮ้ยสาลี่ชอบ พักหลังสาลี่ใช้ sheet mask ค่อนข้างบ่อยนะคะ แล้วก็รู้สึกว่ามันช่วยทำให้ผิวหน้าเนี่ยดีขึ้นนะ มันใช้ง่ายใช้สะดวกดีสาลี่ว่านะคะ แล้วก็มาถึงตัวนี้นะคะ เป็นรูปส้มๆแบบนี้หาซื้อได้ที่ร้านบูธนะคะ เป็นยี่ห้อ Skin Lit หรือ Skin Light ประมาณนี้นะคะ แผ่นมาสของเขาก็จะเป็นรูปส้มแบบนี้น่ารักมากเลยนะคะ แล้วก็แปะไปบนผิวหน้าของเรานะ มันก็สนุกดีสาลี่ว่า แล้วก็สาลี่ซื้อตอนที่มันเป็นโปรโมชั่นราคาไม่แพงน่าจะอยู่ที่เซตละ หกสิบ หรือ เก้าสิบ บาทเนี่ยค่ะ แล้วก็แปะลงไปบนผิวหน้า ข้อดีของมันก็คือสนุกดีนะคะ แค่นั้นไม่มีอะไรมาก แล้วก็ตัวนี้เนี่ย จะเป็นสูตรที่เพิ่มความกระจ่างใสเป็นส้มๆแบบนี้นะคะ แล้วก็มีอีกรุ่นหนึ่งที่เป็นสูตรแตงกวาตัวนั้นน่ะจะเพิ่มความชุ่มชื้นนะคะ ถามว่าซื้อต่อไหมมันก็สนุกดีอะแล้วแต่ว่าอารมณ์อยากสนุกหรือเปล่า ถ้า ปกติแล้วสาลี่ก็ซื้อชีทแผ่นธรรมดาทั่วไป แต่วันไหนอยากจะนึกสนุกก็อาจจะซื้ออันนี้มาใช้ต่อนะคะ มาร์กจาก Innisfree อีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นมาร์กแคปซูลแบบนี้ที่สาลี่ใช้หมดไปนะคะ อันนี้รู้สึกจะเป็นตัว Honey ฝาเหลืองๆ แล้วก็รุ่นนี้เนี่ยสูตรนี้เนี่ยจะเป็น Sleeping Mask นะคะเป็นมาร์คแคปซูลที่ดีอ่ะสาลี่ชอบสาลี่เนี่ยไปซื้อกับพี่แอมครั้งแรกเลยนะคะ แล้วก็ถามพี่แอมว่าใช้แล้วเป็นยังไง แกก็บอกว่าใช้แล้วชอบใช้แล้วดี ตอนที่ไป Innisfree กันครั้งที่สองแกก็ไปซื้อมาอีก แต่ว่าสาลี่มีเยอะมีมาร์คหลายตัวอยู่ในคอลเลกชันยังใช้ไม่หมด คาดว่าไป Innisfree ครั้งหน้านะคะ ก็จะไปซื้อมาอีก เพราะว่ามันใช้ดีราคามันก็ไม่ได้แพงมากประมาณ แปดสิบเก้าสิบ บาทนะคะ ลองดูได้ใครผ่านไปที่ Innisfree ตัวนี้กระปุกหนึ่งใช้ได้ สองสาม ครั้งเลยอะนะ ถือว่าราคาย่อมเยาใช้ได้ แล้วก็พอกไปสัก สิบถึงสิบห้า นาทีแล้วล้างออกผิวหน้าก็จะรู้สึกดีขึ้นมาทีเดียว มาถึงตัวเช็ดทำความสะอาดกันบ้างนะคะสาลี่จะเริ่มจากยี่ห้อนี้ก่อน อันนี้เป็นยี่ห้อที่ขายที่เยอรมันหรือประเทศทางยุโรปเนี่ยแหละ เป็นยี่ห้อโคแรน หรือไงนี่ลักษณะหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะสาลี่ได้ลองใช้แล้วตัวนี้ดีมากเลยอะใครไปต่างประเทศเราเจอแพ็คม่วงๆแบบนี้ยี่ห้อนี้ซื้อมาใช้เลย เวลาเช็ดไปแล้วมันสบายผิวมันไม่ทิ้งความเหนียวเหนอะหนะไว้ที่ผิวนะคะ แล้วก็อ่อนโยนมากๆเฮ้ยชอบมากเลยตัวเนี้ยถ้าเกิดว่ามีโอกาสเจอจะซื้อมาใช้อีก จากนั้นมาดูสำลีกันบ้างสำลีตัวที่เห็นประจำเลยก็คือสำลีของอิปซ่าใช้หมดไปอีกแล้วหนึ่งแพ็คนะคะ ก็ถือว่าดีงามอ่ะสำลีตัวเนี้ยเป็นสำลีที่นิ่มที่สุดเท่าที่สาลี่เคยซื้อมาใช้ ใครอยากลองใช้ก็ลองเดินไปที่เคาน์เตอร์ของอิปซ่าก็ได้นะคะ ราคาน่าจะอยู่ที่ประมาณไม่เกินสองร้อยนะ แล้วก็ถ้าอยากซื้อถูกหน่อยก็ไปซื้อที่ Eve and Boy อยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบหรือหนึ่งร้อยสี่สิบเนี่ยแหละนะคะ แล้วก็ได้มาค่อนข้างเยอะรู้สึกว่าจะร้อยแผ่น ถัดมาเป็นของอัลเม่ยี่ห้อนี้ก็ใช้หมดไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ถามว่าดีไหมก็ถือว่าใช้ได้นะคะ เป็นสำลีราคาถูกราคาย่อมเยา แล้วก็ผลิตจากใยฝ้ายธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ซื้อใช้ต่อไหม ปกติสาลี่ซื้ออิปซ่าใช้อย่างต่อเนื่อง คือถ้าเทียบกันนะ อันนี้แข็งเลย ถ้าเทียบกันระหว่างอัลเม่กับอิปซ่า อันนี้ถือว่าแข็งเลยนะคะ ก็ แล้วแต่ว่า budget ของแต่ละคนนะคะ ใครมีตังก็ซื้อ IPSA ใครไม่มี Almay ก็โอเคนะคะ ถัดมาก็เป็นของ Boots Baby Large Cotton ตัวนี้ใช้ดีของ Boots อะก็เหมือนกันลักษณะเดียวกันกับ Almay ถ้าเกิดว่าฉุกเฉินสาลี่ไม่ได้ไป Eve and Boy สาลี่ก็จะเดินเข้าร้าน Boots แล้วก็หยิบอะไรพวกนี้มาใช้นะคะ มีตัวนี้หลงมาด้วย Kleenex นะคะ ก็เป็นสิ่งที่สาลี่ซื้อใช้ตลอดอะไอตัวแผ่นทิชชู่เปียกตัวนี้นะคะ แต่ว่าพักหลังนี่ไม่ค่อยได้ซื้อแล้ว เพราะว่าไปเจอตัวที่ดีกว่า รู้ไหมอะไร ตัวที่เป็นกระดาษทิชชู่เปียกที่เป็นซองหน้าตาเป็นโดเรมอนที่ขายที่เซเว่นอะเฮ้ยเนื้อนุ่มเนื้อดีใช้แบบไม่ขาดง่ายด้วยนะคะ ลองดูใครไปที่ เซเว่น อีเลฟเว่น ก็ลองซื้อไอตัวทิชชู่เปียกลายโดเรมอนสีฟ้าๆมาใช้ดู ตัวเช็ดทำความสะอาดตาเห็นกันบ่อยอยู่แล้วของ Yves Rocher นะคะ ไม่มีอะไรจะพูดมากนะคะ นอกจากว่ามันค่อนข้างจะอ่อนโยนต่อผิวรอบดวงตา แต่ว่าเดี๋ยวสาลี่จะหยุดใช้ตัวนี้สักพักหนึ่งแล้วก็จะไปลองหาตัวอื่นๆมาใช้ดูว่าเออมันเทียบกับตัวนี้แล้วเป็นยังไงนะคะ แต่ว่าสาลี่ซื้ออันนี้ใช้อย่างต่อเนื่อง ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆดูวิดีโอของที่ใช้หมดแล้วมาเรื่อยๆก็จะเห็นตัวนี้ออกบ่อยนะคะ มาถึงตัวล้างหน้าอันแรกตัวนี้เป็น Visible Pink Grapefruit นะคะ จาก Neutrogena ไม่มีขายที่เมืองไทย แล้วก็พูดถึงบ่อยมาก ใครอยากดูรายละเอียดย้อนกลับไปดูได้ที่วิดีโอก่อนๆนะคะ มันดีงามมันเป็นเม็ดสครับที่ใช้ได้ทุกวันโดยที่ไม่ระคายเคืองเลย ทุกวันนี้ยังหาอะไรมาเทียบตัวนี้ไม่ได้เลยสำหรับ Daily Scrub นะคะ ตัวนี้ดีจริงๆ ผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดหน้าตัวนี้นะคะจาก Sulwhasoo Gentle Cleansing Foam ตัวนี้มันจะเป็นเนื้อเจลอ่อนๆค่ะ แล้วเวลาที่ใช้นะ หลังล้างหน้าเสร็จรู้สึกดีมาก พอสาลี่ใช้ตัวนี้หมดนะสาลี่ก็พยายามจะหาตัวอื่นมาใช้ว่ามันมีตัวไหนที่ถูกและดีพอๆกัน ไปใช้อยู่ สองสาม ยี่ห้อ ทนไม่ได้ต้องกลับไปซื้ออันนี้มาใช้อีก ทุกวันนี้ใช้ตัวนี้แล้วก็ใช้ดีมากบอกเลยใครที่ลอง Sulwhasoo First Care มาแล้วแต่ยังไม่ได้ลองตัวโฟมล้างหน้าของเขาเนี่ย ลองดูเลยตัวเนี้ย Gentle Foam ดีมากจริงๆ พูดถึง Sulwhasoo สาลี่ก็ใช้ตัวนี้หมดไปอีกหนึ่งขวดแล้วนะคะ First Care ขวดนี้น่าจะเป็นขวดที่สามนะคะ แล้วก็สาลี่ซื้อขวดถัดมานี่สาลี่ซื้อไซส์ใหญ่มาเลยนะคะ ตัวนี้เนี่ยหกสิบมิลลิลิตร แล้วก็ขวดที่สาลี่ใช้อยู่ปัจจุบันเนี่ยเป็น เก้าสิบมิลลิลิตร นะคะ ก็หมดไปอีกหนึ่งขวด มันช่วยในเรื่องอะไร First Care มันช่วยทำให้ครีมหรือว่าเซรั่มต่างๆทำงานดีขึ้น สาลี่ชอบเนื้อใช้แล้วรู้สึกว่าทุกอย่างมันทำงานดีขึ้นจริงๆ แล้วก็ครีมอะไรที่เราซื้อมาแพงๆอ่ะ เวลาใช้คู่กันกับตัวนี้แล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันเห็นผลชัดเจนนะ แล้วเราชอบตัวเนื้อมันแบบเป็นเจลซึมง่ายซึมเร็ว ชอบมากอะ่ะ เออ เซรั่มตัวหนึ่งที่สาลี่ว่ามันคล้ายๆกับตัว First Care นะสาลี่ใช้แล้วรู้สึกดีนั่นก็คือ แอล เอ็กซ์ วัน ของน้องกุ้งอินเตอร์นั่นเองนะคะ อันนี้สาลี่ใช้หมดไปหนึ่งขวดแล้วรู้สึกดี แล้วก็อันนี้รู้สึกว่าจะเป็นขวดที่สองสาลี่ใช้ไปได้สักพักหนึ่งสาลี่อยากให้แม่ลองใช้ด้วยนะคะ ก็เลยเอาไปให้เขาใช้ผลตอบรับกลับมาแม่ใช้หมดแล้ว แม่ก็บอกเฮ้ยมันดีแม่ชอบนะคะ ก็ใครที่อยากลอง First Serum แต่ว่า เขาเรียกว่า budget ไม่ถึงนะคะ ก็ลองดู แอล เอ็กซ์ วัน จากของน้องกุ้งอินเตอร์ แต่ว่าสาลี่เคยคุยกับพี่แอม พี่แอมบอกว่าพี่แอมใช้ตัวนี้แล้วแพ้ผดขึ้นสาลี่ใช้แล้วผดไม่ขึ้น แม่สาลี่ใช้ก็ผดไม่ขึ้นก็เลย บอกไม่ได้อะเออนะ แต่ว่า First Care ดีจริง ตัวนี้สาลี่ใช้ก็ได้ feeling คล้ายๆกันนะคะเซรั่มอีกตัวหนึ่งที่ให้แม่ไปใช้แล้วแม่ใช้หมดแล้ว นั่นก็คือ Origin Plantscription ตัวนี้สาลี่ได้มาตอนที่ไปงานของแบรนด์นะคะ แล้วรุ่นนี้มันเหมาะกับคนที่ผิวอายุเยอะสักนิดนึง ซึ่งจริงๆสาลี่ควรจะใช้เองได้แล้ว เพราะเนื่องจากว่า อายุก็ค่อนข้างเยอะแล้ว แต่ว่าสาลี่คิดว่าถ้าแม่ใช้อาจจะได้เห็นผลชัดเจนมากกว่า ซึ่งพอแม่ใช้เสร็จแม่ก็บอกว่าชอบ แม่ชอบมากถึงขนาดที่แนะนำให้ญาติสนิทมิตรสหายไปใช้ด้วยอ่ะ แล้วพอเขาใช้แล้วเขาก็ได้ผลตอบรับกลับมาว่าเออ มันเป็นเซรั่มที่ดีตัวหนึ่งสำหรับคนที่แบบ ผิวอายุเยอะสักนิดหนึ่งนะคะ ตัวนี้ลองดูแล้วกัน ถัดมาเป็นตัวที่ใช้คู่กันกับไลน์เมื่อสักครู่นี้สาลี่ก็ให้แม่ใช้ด้วยเป็น Plantscription Powerful Lifting Cream ตัวนี้นะคะ ซึ่งผลตอบรับเป็นแบบเดียวกันก็คือแม่บอกว่าใช้แล้วดีนะ มีอยู่สองตัวที่สาลี่ใช้แล้วดีและให้แม่ไปลองใช้นั่นก็คือ ตัวนี้เป็นของ Beauty Beauty Cottage หรือ Beauty Buffet เนี่ย ไม่แน่ใจแต่ว่าเป็น Red Rich นะคะ น่าจะเป็นของ Beauty Cottage ตัวนี้ เป็น Eye Cream กับตัว Day and Night Cream สาลี่ใช้ไปประมาณเกือบครึ่งกระปุกแล้ว แล้วสาลี่คิดว่ามันดีสาลี่ก็เลยให้แม่ไปลองใช้ดู เขาก็บอกว่าใช้ดีเหมือนกันนะ แม่ลูกให้ความคิดเห็นเดียวกัน มีบางอันเหมือนกันที่สาลี่ใช้แล้วไม่ดี แต่ว่าให้แม่ใช้แล้วดี อย่างเช่นตัว Kiehl's วิตามินซีเซรั่มตัวนั้นอะตัวที่แบบโด่งดังมากเลยสาลี่ใช้แล้วแบบเกิดอาการแพ้วิตามินซีหรือไงเนี่ยผดขึ้นหน้าเต็มเลย แต่ว่าพอแม่ใช้แล้วแบบหน้าเด้ง มันมีเหมือนกันตัวที่แม่ลูกใช้แล้วไม่ได้ผลลัพธ์เดียวกัน แต่ว่าตัวที่โชว์เมื่อสักครู่นี้ถือว่าโอเคเลยนะ มาถึงสองตัวนี้สำคัญมากเลยสำหรับ routine ของสาลี่นะ แล้วก็ยูโซลินนี่หมดไปยังไม่ได้ซื้อ พอไม่ได้ซื้อใช้ปุ๊บสิวผด สิวอุดตันกลับขึ้นมาเลย มีหลายคนถามว่าสาลี่ใช้อะไรที่แบบให้สิวอุดตันมันหายไปหรือว่าลดลง สองตัวนี้เลยนะคะ Eucerin ตัวนี้ Super Serum three in one Acne Solution ตัวนี้ค่ะ ใช้ดีมากเลยใช้แล้วเห็นผลเลย อย่างเช่นสิวตรงเนี้ยตรงกรอบคางตรงเนี้ยค่ะสาลี่จะขึ้นเยอะมากเลยนะคะ ตัวนี้ใช้ไปปุ๊บแล้วแบบเห็นมันลดลงอย่างชัดเจน อีกตัวหนึ่งเป็นตัวที่ดีมากอีกเช่นกัน แล้วสาลี่ใช้ หลอดที่เท่าไหร่ไม่รู้แล้วอะ La Roche-Posay Effaclar Duo นะคะ ตัวนี้มันจะช่วยทั้งสิวอักเสบแล้วก็สิวอุดตัน พักหลังเนี่ยสาลี่ไปใช้ Effaclar K นะคะ มันจะทำให้สิวอุดตันลดลงเร็วกว่าตัวนี้ เพราะว่าตัว Effaclar K เนี่ยมันช่วยในเรื่องของสิวอุดตันโดยเฉพาะเลยนะคะ แต่ว่าใครที่มีทั้งสิวอุดตันสิวอักเสบก็ Effaclar Duo นะคะ ตัวล้างหน้าแบบ oil นะคะ อันนี้เป็นของ Josie Maran นะคะสาลี่ได้ใช้ทดลองมาใช้แล้วไม่ชอบเลย มันเหนียวมันเหนอะมันหนัก ถามว่าล้างเครื่องสำอางออกได้หมดไหมก็คือออกแต่ว่าตัวเนื้อผลิตภัณฑ์มันหนักไปสำหรับสาลี่สาลี่ก็เลยไม่ค่อยชอบนะสำหรับตัวนี้ Josie Maran Argan Oil ตัวล้างหน้าเนี่ยไม่ชอบเลยไม่ซื้อต่อจาก Eucerin อีกเหมือนกันนะคะ ตัวนี้เนี่ยเป็นลายเดียวกันกับเจ้าตัวเซรั่มเมื่อสักครู่นี้เลย ตัวนี้เป็น Micro Micellar Acne and Makeup Cleansing Water ค่ะ ใช้ดีตัวนี้ยิ่งใช้คู่กันกับเจ้าตัวนี้นะ Eucerin ทรี in วัน Acne Serum นะ จะเห็นผลได้ดียิ่งขึ้นสาลี่ก็ได้มาในเซ็ตเหมือนกันนะคะ ตัวนี้เนี่ยอย่าใช้รอบดวงตานะ เพราะว่ามันจะค่อนข้างแสบ มันเขียนเอาไว้ว่าสำหรับ sensitive skin แล้วก็สำหรับผิวที่เป็นสิวนะคะ ใช้กับผิวหน้าเนี่ยถือว่าโอเค พยายามหลีกเลี่ยงรอบดวงตาละกัน เพราะว่าหลายคนเวลาที่เห็นคำว่า micellar water ก็จะนึกถึงพวก Bioderma หรือว่า Garnier Cleansing Water ที่มันใช้กับตาแล้วก็ปากได้สาลี่เองก็เป็นเหมือนกันนะคะ แต่ว่าอันนี้เนี่ยไม่แนะนำให้ใช้รอบดวงตานะ แต่ว่าใช้กับผิวหน้าแล้วก็ใช้คู่กันกับเจ้าตัวเซรั่มเมื่อสักครู่นี้ของ Eucerin นะคะ ผิวรู้สึกว่าดีขึ้นนะคะ เป็นสิวอุดตันน้อยลง ตัวนี้เป็นโทนเนอร์นะคะจาก Yves Rocher White Botanical ตัวนี้หน้าตาเป็นแบบนี้ สาลี่ใช้แล้วชอบนะเจ้าตัวนี้เนื้อสัมผัสถือว่าใช้ได้เลย ตอนนี้เนี่ยสาลี่ใช้น้ำเช็ดหน้าของ Yves Rocher อยู่รุ่นหนึ่งซึ่งเป็นรุ่นที่ให้ความชุ่มชื้นสาลี่จำชื่อไม่ได้นะคะ รู้สึกว่าชอบตัวนั้นมากกว่า เพราะว่ามันเวลาที่เช็ดแล้วมันเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวก่อนที่จะลงสกินแคร์ตัวอื่นแต่ถามว่าตัวนี้ก็ชอบอีกเหมือนกัน ถ้าเกิดว่าใครเน้นในเรื่องของผิวหน้ากระจ่างใสก็อาจจะลองใช้รุ่นนี้ก็ได้ แต่ว่าอย่าลืมนะว่ามันเป็นแค่น้ำเช็ดหน้าเวลาใช้ไปแล้ว มันคงจะแบบไม่ได้เห็นชัดเจนอะไรมากมาย แต่ว่าถ้าเกิดว่าใช้คู่กันกับตัวอื่นๆ ในเรื่องของความกระจ่างใส ใครที่เน้นอะไรแบบนี้น่าจะซื้อตัวนี้มาลองใช้ดู ใช้แล้วสาลี่ถือว่าโอเคทีเดียว ตอนนี้สาลี่ใช้อีกตัวหนึ่งอย่างที่บอกเป็นในเรื่องของความชุ่มชื้น แล้วสาลี่ชอบ feeling ของความชุ่มชื้นมากกว่า ก็เลยคิดว่าน่าจะซื้อตัวนั้นใช้ต่อไป น้ำตบหน้าจาก เอส เค ทู Facial Treatment Essence นะคะ ตัวนี้เป็นไซส์ทดลอง สาลี่มีไซส์ใหญ่ด้วยอย่างที่หลายๆคนเห็นไปใน haul นะ ตัวนี้เนี่ยตอนแรกที่สาลี่ใช้กับมือ เวลาใช้กับมือแล้วตบๆไปที่ผิวหน้า สาลี่รู้สึกว่าเฉยๆ แต่พอใช้คู่กันกับสำลีแล้วรู้สึกว่าเฮ้ย มันแบบเหมือนเราไปมาร์กหน้า เลยอะดีงามมากเลย หลังจากที่สาลี่ใช้คู่กันกับสำลีนะ มันค่อนข้างจะเปลืองนิดนึง แต่ว่าหลังจากที่ใช้แล้วหน้ามันชุ่มชื้นดี ถามว่ามันจำเป็นไหมสาลี่บอกเลยว่าสำหรับคนที่budget น้อยๆจริงๆแล้วอาจจะไม่จำเป็นเลยด้วยซ้ำสำหรับคนที่อายุเยอะสักนิดนึงใส่ใจรายละเอียดของผิวนิดนึง ตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่น่าจะลองซื้อมาใช้ดู เจ้าตัวนี้สาลี่บอกยากจริงๆ ไม่แน่ใจว่าจะแนะนำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือว่าจะยังไงดีมันขึ้นอยู่กับความพึงพอใจส่วนตัวมากกว่าสำหรับสาลี่ถ้าเกิดว่าจะให้ลงทุนสาลี่เลือกที่จะลงทุนไปซื้อเซรั่มมาใช้มากกว่าที่จะมาซื้อน้ำตบหน้า แพงๆแบบนี้จริงๆนะสาลี่เนี่ยชอบเซรั่มของ เอส เค ทู มากใช้กำลังจะหมด แล้วก็เตรียมเงินที่จะไปซื้อขวดที่สองเรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าเกิดว่าใครมีเงินเหลือๆก็ซื้อมาใช้เอาว่างี้ละกันนะ จบกันไปเรียบร้อยสำหรับวิดีโอของที่ใช้หมดแล้วนะคะ หวังว่าคงจะถูกอกถูกใจได้ไอเดียสำหรับของต่างๆที่สาลี่เอามาโชว์ในเทปวิดีโอนี้นะ มีทั้งสกินแคร์แล้วก็บอดี้แคร์นะคะ วิดีโอแบบนี้สาลี่ชอบดูนะคะ มันช่วยในการตัดสินใจเวลาที่เราจะออกไปซื้อของนะคะสาลี่หวังว่าวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆอีกเช่นกันนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในเทปวิดีโอหน้าเนอะวันนี้สาลี่ไปแล้วบ๊ายบาย